นาตยา สวัสดีค่ะ สวยๆคุกเข่าลงสองขาด้วยลูก คุกเข่า คุกเข่าไก่สองขายังไงอะลูก สองขาเข่าสองขาสองขา โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็พบกับ สองสาวนะคะ เช้าเช้าเลยนะคะ ก็ ตอนนี้ก็เกือบ7 โมงแล้วนะคะ <laughs> แต่ยังเช้ามืดอยู่เลยนะคะ ทำอะไรอ่ะซาร่า ซาร่าสวัสดีครับ <laughs> ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บสวัสดีครับ แม่วาสนานะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ เมื่อวานที่ได้มอบคะแนน ช่วย มอบอาหารอร่อยๆให้สองสาวนะคะ ช่วยอุดหนุนนะคะ อุดหนุน ผลไม้ให้สองสาวได้ทาน ก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะ รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะทำสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนานะคะ ขอบคุณที่ได้มา เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ พ่อควานก็ <laughs> รีบ เก็บขยะนะคะ ก็ เมื่อคืนลมแรงมากเลย พายุ <laughs> ฝนก็ตอนนี้ก็ฝนก็ปลอยๆอยู่นะคะ เมื่อคืนลมก็แรงมากเลย พายุเข้า กลัวค่ะ <laughs> กลัวอยู่ใต้ร่มไม้กลัวมากเลย ฟ้าก็ร้อง จ้าเอาอะไรอะลูก นาตยาเอาอะไร เอาอะไรคะนาตยาจะเอาอะไร
ดอกไม้สวยอีหลี <laughs> ดอกไม้สวยมาก ผู้ใด
ไก่
นั่นไหว้นางประกำอยู่นั่น <laughs> วันนี้ก็เป็น ทุกเดือนนะคะ ทุกเดือน ก็ จะมาไหว้หนังประกำครูบาช้างนะคะ <laughs> ทุกเดือนของวันที่เท่าไหร่พ่อ
ขึ้น9ค่ำครับ
ทุก9ค่ำนะคะ ของทุกเดือนนะคะ ก็จะทำการไหว้หนังประกำช้างทุกเดือนเลยนะคะ แม้ พระครูประกำนะคะ แม้เราจะไม่ได้ทำงานนะคะ ขนลุกพ่อ <laughs> พระครูประกำศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ อยู่ที่สวนช้างไทยทอง
วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ ก็
เจอแต่ สิ่งดีๆนะครับ
ตรงข้างล่างหักแล้วพ่อ
ครับ
ช่วงเย็นพ่อเอาไม้อัดมีไหมอยู่ที่ทำงานมีไหมไม่มี เดี๋ยวพ่อเอาไม้อัดมาตีให้ด้วยนะ ไม้ข้างล่างก็หักนะคะ <laughs>
สาธุ เออ ดีเจ้าคำ หลานมาเกิดมาไหว้ให้อยู่ดีมีแฮงตลอดปลอดภัย สมรักษาลูกช้างลูกหมา ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อ สาธุ เออ มาให้สองตัวเด้อมาเนี่ย
ก็ทำการไหว้เสร็จแล้วนะคะ
อยู่ดีมีแฮง สมรักษาลูกช้างลูกหมา นาตยาวาสนาอยู่ดีมีแฮงตลอดปลอดภัย เจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อ
เดี๋ยวเราไปดูสองสาวที่บ้านกันนะคะ คุณพ่อก็จะไปทำงานต่อแล้วค่ะ ก็คุณพ่อไปทำงานแล้วนะคะ พอดี วันนี้วันดีก็ได้กลับมานะคะ ได้มากราบไหว้ครูบาหนังประกำช้างนะคะ เราก็จะไหว้ทุกเดือนนะคะ ของ 9 ค่ำนะคะ แล้วก็จะทำการไหว้นะคะ คุณพ่อก็ได้ไปทำงานแล้ว <laughs> คุณแม่ก็โทรไปบอกคุณพ่อกลับมา มาไหว้ครูบานะคะ เพราะว่าคุณแม่เป็นผู้หญิงนะคะ ไม่สามารถที่จะไหว้ได้นะคะ ก็ขอให้ครูบาหนังประกำช้างนะคะ ปกปักรักษา ทุกคนทุกท่านนะคะ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็ครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนา จงพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงตลอดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆนะคะ สองสาวก็คุณพ่อก็ได้เอามาไว้ตรงร่มตรงนี้นะคะ คุณพ่อไหว้ครูบาหนังประกำเสร็จเรียบร้อย
ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
จะไปทำงานแล้ว <laughs> คุณแม่ก็จะอยู่คนเดียวอีกเช่นเคยกับสองสาวนะคะ น้องหมาน้องแมว <laughs> เดี๋ยวสักพักค่อยย้ายไปนะพ่อเนาะตรงนี้ยุงเยอะ ก็เช้าๆนะคะ คุณพ่อเก็บมูลให้เสร็จนะคะ <laughs> ก็ไปทำงานแล้ว เช้าๆคุณพ่อเก็บมูลขยะให้เสร็จนะคะ คุณแม่ก็จะเป็นคนทำความสะอาดเก็บกวาดนะคะ ก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะคะ <laughs> พ่อไปทำงาน เดี๋ยวพ่อกลับมา โอ้โห ร้องตามร้องตามพ่อควานนะคะ มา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 เร็ว เดี๋ยวพ่อกลับมา เดี๋ยวพ่อกลับมานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่กับสองสาวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คุณแม่ก็จะได้ไปทำความสะอาดต่อนะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ฝากสองสาวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่แบบนี้ตลอดไปด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจนะคะ ครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนาเสมอมานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ นาตยาบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายลูกมามามาเลยเลยบ๊ายบายพ่อพ่อแม่แม่กันเร็วไหนบ๊ายบายยังไงอะลูกบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายยังไงอะลูกไหนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไหนลูกบ๊ายบาย สวัสดีค่ะหน่อย ค่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ